สวัสดีครับ อันนี้ก็มารีวิวเครื่องเหลากลม สำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่นที่ว่า อ่ะอันนี้ลูกกลิ้งสองชุดนะครับ คือไอตอนที่ออกไม้ออกมามีตัวประคองสองชุด ข้างหน้าก็มีชุดหนึ่งสำหรับรุ่นนี้ใช้งานประเภทประมาณว่า ไม้ยาวๆครับ ไม้ยาวๆสัก สองเมตรขึ้นเงี้ยครับ คืออย่างนี้ครับ เวลาไม้เดินออกมาอย่างเงี้ยครับ เวลาไม้เดินออกมาปุ๊บถ้าไม้ยาวๆเนี่ยมันเดินจะสุด มันจะมีน้ำหนักที่ว่า อ่ามันมันตกอะไรประมาณเนี้ย ถึงแม้ว่ามีตัวประคองตัวนี้จริงไอตัวรางตัวเนี้ย ประคองจริงแต่ว่า ความการจับ การอะไรของ ไม้ที่ออกมายาวๆที่มีน้ำหนักแล้วมันมันโหนลงนะครับ คือมันไม่สามารถที่จะ control ตรงนี้ได้ครับ คือถ้าไม้ยาวมากเนี่ยบางทีถ้าเราไปจับไม้ไปหลับไม้อยู่ท้ายไม้เนี่ย อาจจะไม่ไม่ดีเท่าเท่าตัวลูกกลิ้งที่จับดึงเองมันจะ เสถียรกว่า อันนี้สำหรับไม้ยาวๆนะสองเมตรอัพเนี่ยครับยาวๆเลย แต่ถ้าไม้เราไม่ได้ยาวมากเราก็ใช้รุ่นที่ว่ามีลูกกลิ้ง ลูกกลิ้งเดียวเนี่ยลูกกลิ้งคู่คู่เดียวเนี่ย เราก็จับดึงออกมาไม้สักเมตรไม่เกินสองเมตรก็ไม่ไม่มีผลเลย แต่ถ้าไม้ยาวๆก็ใช้รุ่นนี้ รุ่นนี้ราคาจะสูงกว่ารุ่นที่ ลูกกลิ้งเดียว ส่วน อ่าอันนี้จากสถิติที่เรา นับตัวเลขจริงนะคือเราไม่ได้แบบทำงานแล้วแบบเร่งรีบทำแบบทำเรื่อยๆนะแบบทำเรื่อยๆ ไม้ สามเมตรห้าสิบ ที่เราเคยเรานะ ไม้สามเมตรห้าสิบ ทำทำคนหนึ่งอ่ะต่อเครื่องแบบทำแบบเรื่อยๆไม่เร่งไม่รีบอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อย ห้าร้อยท่อนต่อต่อวันนะครับ ก็ ก็อาจจะเปลี่ยนใบมีดสองรอบเงี้ยครับ เออทางที่ดีนะครับไม้มันจะออกมาดี หรือสามรอบแต่ผมเน้นมาแค่สองรอบพอแล้ว คือแบบนี้ครับที่ที่ที่พูดนี้คือบางทีลูกค้าเขา เอาไปเหลาไม้โดยที่ไม่เปลี่ยนใบมีดเลยใบมีดมันหมดคมเนี่ยครับ คือมันทำงานต่อเนื่องนะสำหรับคนที่ทำงานต่อเนื่องครับ ต่อเนื่องก็ไม่ได้เร่งรีบมากก็ทำทำต่อเนื่องไม่ได้เปิดเครื่อง ทำงาน วันละแปดชั่วโมงทำงานแค่สามชั่วโมงอย่างเงี้ยครับอันนั้นไม่ได้แน่นอน วันละแปดชั่วโมงอย่างน้อยทำงานเต็มนะอย่างน้อยนะ หกถึงเจ็ดชั่วโมงถึงจะได้ห้าร้อยเออ คือไม่ได้เร่งรีบมากประมาณห้าร้อยท่อนไม้ยาวประมาณสามเมตรถึงสามเมตรห้าสิบ เออวิ่งอันนี้อันนี้จากสถิติที่เราที่เรานับเราเคยทำงานมาตัวนี้โดยตรงเลยเรานับ นับแบบทำเล่นๆเรื่อยๆแบบ เออแบบ ไม่ต้องเร่งรีบอะไรมากเหมือนว่าทำไปแล้วก็ ไปขนไม้มารออะไรประมาณนี้เออแต่ถ้าแบบ เราแบบเอาไม้มาเตรียมพร้อมเสียบไม้เข้าอย่างเดียวผมว่าน่าจะได้มากกว่าสี่ร้อยถึง น่าจะเฉียดแปดร้อยถึงพันนะผมว่านะเออ แต่ทีนี้เราทำเคยเคยนับมาแล้วสถิติแบบต่ำสุดนะอันนี้ที่ตัวเลขที่หายนี่คือต่ำสุดแล้วครับ สี่ร้อยถึงห้าร้อยนี่ที่ตัวเลขที่ว่าต่ำสุดครับคือไม่ใช่ว่าเร่งรีบหรืออะไรประมาณเนี้ย เออก็สำหรับลูกค้าที่ถามเข้ามานะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ อ่าของเรามีจัดส่งจัดส่งได้ อ่าทั่วทั่วประเทศแล้วก็ส่งที่สปปก็ส่งได้ คือเราอาจจะลูกค้าไม่เยอะนะที่สปปอาจจะสั่งของบ่อยๆ ก็มาเช็คดูหน้า หน้าช่องได้เออประวัติ อ่าเครดิตอะไรประมาณนี้เอออายุการใช้งานอายุที่เปิดช่องมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็คนที่ติดตาม แล้วก็ส่งที่กัมพูชาก็ส่งได้นะครับส่งได้ ก็ถึงแม้ว่าลูกค้าไม่เยอะไปต่างประเทศแต่ว่าเรา เราเคยส่งบ่อยๆอย่างน้อยอย่างน้อยหลายปีก่อนก็หลายชุดเหมือนกันถึงว่าไม่ได้ขายดีมากไปทางนั้นแต่ว่า เราก็เคยจัดส่งไปอยู่อะไรประมาณนี้ครับ สำหรับเครื่องงานไม้ครับถ้าเครื่องขนาดนี้ครับเครื่องเดี๋ยวอย่างอย่างเช่นเครื่องใส่หน้าเดียวตัวโดดๆเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ใช่ว่าใส่สีหน้าหรืออะไรยาวๆต้องเสียภาษีอะไรเยอะแยะมากมายอันนั้นมันส่งลำบาก แต่ถ้าเครื่องเล็กๆอย่างเงี้ยครับเครื่องเล็กๆน้ำหนักสองร้อยกิโลสามร้อยกิโลสี่ร้อยกิโล ห้าร้อยกิโลเครื่องไม่ได้ใหญ่มากปริมาณเครื่องประมาณเนี้ย จัดส่งง่ายครับจัดส่งไปที่ลาวหรือกัมพูชาส่งได้หมดครับสำหรับคนที่ถามเข้ามานะครับสวัสดีครับ